อ่ะสตาร์ทแล้วใช่ไหมไปดูใน YouTube มันเชื่อมต่อยัง
หมุนอยู่
พี่กด start stream แล้วพี่กดอัดหน้าจอมาหรือยัง
หนูว่าเราควรใช้
start recording
ไปบอกมากกว่า
แล้วพี่ลองกดออกไปดูดิหนูไม่จำไม่ค่อยได้ว่ะ
ไม่ต้อง record ก็ได้มั้ง
อืม
เว็บมาแล้วอยู่
มันยังไม่ขึ้นใช่ไหมพี่ไป setting ใหม่
แหลกเลยแหลกเลยรู้แล้ว
อ่ะ
setting stream อ่ะ อืม มันต้องขึ้นแล้วดิ แล้วกดไปดูหน้า YouTube ใหม่ดิหนูงงว่ะ
โอ้โห โหมันโดดถีบด้วย
อืม
โดนซอมบี้โดนที
อื ม
ไม่พี่โคมโดนจ็อกกี้โดดถีบ
ใช่มันโดนใส่เธอแต่มันโดนฉัน
โคตรแย่
แต่มันขึ้น stream แล้ว
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะหนูจำไม่ได้เว้ย
น้องเราแบบดิจิตอล
แต่ตอนนี้มันขึ้นแล้วนะเนี่ย
อืมมันขึ้นอยู่แล้ว
เจอ
ไหน
ไม่รู้ได้ยินเสียง
ลอง stop ก่อน